ตอนนี้เราอยู่ใน Hilux Travo อ่าตัว Overland เนาะเรียกว่าเป็นตัว โฟร์ Tech ก็คือตัวท็อปสุดแล้วแหละอืมเป็นตัว Plus ด้วยตัวท็อปสุดเลยล้านสามกว่ามาฟังเครื่องเสียงกันหน่อยไหมอ่ะตอนนี้ผมต่อเรียบร้อยละอืมคือ Android Auto เหมือนจะต้องเสียบสายนะแต่ถ้าเป็น Apple CarPlay ก็ Bluetooth ได้เลยมาลองฟังกันนี่คือเสียงนะฮะจากตัวกล้อง ดี เจ ไอ นี่ฮะ Pocket สาม
ฟ้ามืดลง เมื่อฝนเริ่มพรำทุกอย่างดูวังเว
ต่างไหม เอฟเฟกต์
ง
ตอนนี้อยู่ตรงกลางไว้นะฮะไอ้พวกเนี่ย fade ทั้งหลายนะครับเสียงต่ำเสียงกลางเสียงสูงตั้งไว้ตรงกลางนี่เอฟเฟกต์เสียงลองดูนะเมื่อกี้
ปล่อยใจ
นี่เปิดเนาะลองปิด
ปลาแงนมองดูบนฟ้าไร้ดาวปลอบใจ
อืมเปิดดีกว่า
กับลมหนาววอนวอนท้องฟ้า
นี่เป็นแฟลต ล็อก
ดวงดาวช่วยปลอบฉัน
ผมเป็นเพลงป๊อป
รับรู้ความจริงในใจว่าไม่อาจทนฝืนความเหงาเดียวดายที่ได้พบเจอค่ำคืน
เพลงป๊อปแล้วก็ลองปิด
พัดผ่านอยู่เนิ่นนานความเหงาคลืบคลาน
แฟลตดีสุด
อยู่รอบกายฉันวอนลมช่วยพัดใครสักคนเข้ามาดังใจตามหาและช่วยพัดพาให้ความเหงาร้างลาและจางหายไป
โอ้เบสตึบอ่ะเปิดสุดเลยกลางๆโอเคสุดคนขับ
ความจริงในใจ
ถ้าไม่เห็นต้องขออภัยนะเงาสะท้อน
ฝืนความเหงาเดียวดาย
มีคนนั่งข้างด้านหลัง
ได้พบเจอทุกค่ำคืนลมหนาวพัดผ่านอยู่เนิ่นนานจนความเหงาคลืบคลานปกคลุมอยู่รอบกายฉันวอนลมช่วยพัดใครสักคนเข้ามาดังใจตามหาและช่วยพัดพา
เปิดครึ่งแล้วเนี่ย
เหงาร้างลาและจางหายไปเมื่อลมห หนาวพัดผ่านอยู่นานนานจนความเหงาคืบคลานปกคลุมอยู่รอบกายฉันว่าลมช่วยพัดใครสักคนเข้ามาดังใจตามหาและช่วยพัดพาให้ความเหงาร้างลาและจางหายไป
โอเค นี่เพลงผมเองเนาะอ่าเป็นไงเครื่องเสียง ถ้าเงาสะท้อนเมื่อกี้ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะวันนี้ลอง test เครื่องเสียงกันดูของ Overland นะครับ